บัดนี้ถึงเวลาธรรมกายคือเวลาปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายซึ่งมีอยู่ในตัวของพวกเราทุกๆคนเป็นที่พึ่งเที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลายสิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งเที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีแล้วพระรัตนตรัยเป็นสิ่งที่ชาวโลกกำลังสแสวงหาเป็นความปรารถนาสูงสุดที่ทุกคนมีได้ทัดเทียมกันเมื่อใดที่มวลมนุษยชาติได้เข้าถึงพระรัตนตรยัยเขาก็จะพบกับความเหมือนกันที่สมบูรณ์ที่สุด ทั้งรูปร่างหน้าตาคุณสมบัติความบริสุทธิ์และอนุภาพจะรู้จักกายมาตรฐานที่เป็นสากลจริงๆเป็นกายที่สวยงามประกอบไปด้วยลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการเหมือนเป็นพิมพ์เดียวกันเลยที่มีความเสมอภาคที่แท้จริง เราเป็นวงแห่งพระอริยเจ้าที่ไม่มีการแบ่งแยกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์แต่จะมีดวงใจนะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งความคิดคำพูดและการกระทำก็จะบริสุทธิ์บริบูรณ์เหมือนกันหมดมีความรักความปรารถนาดีอย่างแท้จริง ไม่มีความรังเกียจเดียดฉันการเบียดเบียนแก่งแย่งชิงดีกันเราจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ลึกซึ้งก็ต่อมเมื่อได้ลงมือปฏิบัติธรรมจนกระทั่งได้เข้าถึงพระตัตนตรัยในตัวของเราต่อจากนี้ไปขอเชิญทุกท่าน นั่งหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะให้นั่งขัดสมาิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจะลดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆหลับตาข้อลูกพอสบายสบายคล้ากับเรานอนหลับอย่าไปบีบหัวตาอย่าก,กด ลูกในตาให้หลับตาพอสบายๆนะจ๊ะจากนั้นก็ขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีกระคะนให้เลือดลมในตัวของเราเดินได้สะดวกเราจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยให้กล้ามเนื้อทุกส่วน ผ่อนคลายให้หมดแล้วก็ทำใจของเราให้ปลอดโปรง่งแช่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสนึกน้อมใจของเรามาหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นฐานที่ตั้งถาวรของใจฐานที่เจ็ดนี้เนี่ยอยู่ที่ไหนสมมติว่าเรานึกจิบเส้นได้ขึ้นมาสองเส้นนำมาขึงให้ตึงเส้นหนึ่งจากสะดือ ทะลุปไปด้านหลังอีกเส้นหนึ่งจากด้านขวาทะลุปไปด้านซ้ายให้เส้นได้ทั้งสองตัดกันเป็นกากบาทจุดตัดเล็กเท่ากับลายเข็มเหนือจุดตัดนี้ ขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งเป็นจุดกำเนิดที่มันเกิดขึ้นของพระราชนตรยัยให้กำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจเป็นดวงแก้ว กลมไสบริสุทธิ์ประดุดเพชรลูกที่เจรไยแล้วไม่มีขีดควรคล้ายขนแมวโตเท่ากับแก้วตาของเรากำหนดก็คือการนึกอย่างเบาๆสบายๆใจเย็นเย็น วัทีตรงศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดมีดวงแก้วใสบริสุทธิ์ตั้งอยู่ที่ตรงนี้พร้อมกับบริกรรมภาวนาในใจว่าสัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมา รังโดยเสียงของคำภาวนาดังออกมาจากจุดกึ่งกลางของดวงแก้วภาวนาอย่างนี้นไปเรื่อยๆจนกว่าใจจะหยุดนิ่งเราเทวดาในหมื่นโลกธาตุ ได้กล่าวให้สาธุการแก่สุมเม็ดดาบทโพธิสัตว์ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่งพึงบำเพ็ญบารมีสิบทัศให้เต็มเปี่ยมชั้นใดข้าแต่ท่านมหาวีระขอท่านจงบำเพ็ญบารมีสิบทัศให้เต็มเปี่ยมฉันนั้นเถิด พระสัมมาสมัมพุทธเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่งตัดสรู้ที่โพธิมณฑลฉันใดข้าแต่ท่านมหาวีวระขอท่านจงตัดสรู้ที่โพธิมณฑลของพระชินเจ้าฉันนั้นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าเหล่าใดเหล่าหนึ่งทรงประกาศพระธรรมจากฉันใด ขอท่านจงประกาศพระธรรมจักรฉันนั้นพระจันร์ในวันเพญผ่องแผ้วย่อมกรุ่งโรธฉันใดขอท่านจงมีใจเต็มเปี่ยมรุ่งโรธในมือโลกธาตุฉันนั้นพระอาทิตย์ทีพ้นจากราหูแล้วย่อมแผดแสงด้วยความร้อนแรงฉันใดขอท่าน จงปลดเปลื้องโลกิยะออกสว่างสวยอยู่ด้วยโลกุตระฉันนั้นเถิดแม่น้ำใดๆก็ตามย่อมไหลไปสู่ทะเลใหญ่ฉันใดขอชาวโลกพร้อมทั้งเทวโลกจงรวมไปสู่สำนักของท่านฉันนั้นเถิดมีหลายท่านที่เข้ามาวัดแล้วเนี่ย เกิดความสงสัยขึ้นมาในใจว่าบารมีน่ะคืออะไรทำไมต้องสร้างบารมีสร้างบารมีแล้วจะได้อะไรลูกๆบางคนก็อาจจะมีความเข้าใจดีอยู่แล้วและกับระะพฤติปฏิบัติการเป็นปกติแล้วเข้าใจชีวิตของตัวเองว่า เราเกิดมาเพื่อสร้างบารมีธรรมกายคือเป้าหมายของชีวิตงานหลักก็คือการสร้างบารมีส่วนการทำมาหากินนั้นเป็นเรื่องรองแต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไปวันนี้หลวงพ่อก็จะขอโอกาสพูดเกี่ยวกับเรื่องการสร้างบารมี มาเล่าให้ลูกๆทุกคนได้รับฟังเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องกันนะจ๊ะคำว่าบารมีมาจากคำว่าปุระธาตมีความหมายว่าเต็มเปี่ยมสูงสุดหรือสมบูรณ์ที่สุดความสมบูรณ์ของชีวิตจะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องอาศัยการสั่งสมบุญกุศลบุญที่เรารรทำทีละเล็กทีละน้อยเมื่อกลั่นตัวกันมากๆเข้าจากดวงบุญก็กลายเป็นดวงบาร,รมีซึ่งจะต้องทุ่มเทสุดฤทธิ์สุดเดชสุดความสามารถที่มีอยู่นั่นแหละถึงจะกลายเป็นบาร,รมีได้ความเต็มเปี่ยม และความสมบูรณ์ของชีวิตถึงจะบังเกิดขึ้นที่เราต้องสร้างบารมีก็เพราะเราต้องช่วยเหลือตัวเองและช่วยเหลือสรรพสัตที่หลุดพ้นจากทุกข์ด้วยเนื่องจากมนุษย์และสรรพสัตทั้งหลายล้วนมีความทุกข์เป็นพื้นฐานและต่างก็ปรารถนาที่จะหลุดพ้น จากความทุกข์ทรมานเพียงแต่ไม่รู้ว่าอะไรคือสาเหตุให้เกิดทุกข์จะดับทุกข์ได้อย่างไรและหนทางที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์นั้นต้องปฏิบัติอย่างไรความไม่รู้ก็ทำให้หลงเวียนวนในสังสารวัฏไม่รู้จักจบสิน้นชีวิตก็ตกจุนในกรอบของอวิชชา ตกเป็นบ่าวเป็นทาตของพญามารที่เขาคอยบงังคับบัญชาอยู่ร่ำไปเมื่อเรารู้และเข้าใจความเม็นไปตลอดจนอุปสรรคของชีวิตอย่างนี้แล้วการจะทำตนให้หลุดพ้นจากอาสวะกิเลสต้องอาศัยการสร้างบารมีนี่แหละใจต้องมุ่งมั่นเด็ดเดียว พร้อมที่จะสวนกระแสกิเลสสวนกระแสโลกที่กำลังกรุ่มร้อนด้วยไฟคือโลภะโทสะและก็โมหะมุ่งเข้าสู่กระแสธรรมบารมีหลักๆที่เราต้องสร้างซึ่งพระบรมโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์ท่านกับหละพฤติปฏิบัติกันมาก็คือทานบารมี ศีลบารมีเนคขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษิฐานบารมีเมตตาบารมีและอุเบกขาบารมีจากบุญที่สั่งสมกันมากๆเข้าก็กลายมาเป็นบารมีจากบารมีขั้นธรรมดา เมื่อสั่งสมมากเข้ามากเข้าที่เคยถวายมาหาทานซึ่งเป็นวัตถุภายนอกก็กล้าที่จะให้ทานได้เลือดด้วยเนื้อหรือด้วยชีวิตารมบีนั้นก็กลั่นกล้ามากขึ้นเป็นอุปบารมีและประมัตถบารมีคือทุ่มเทสร้างชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันกล้าให้ชีวิตตัวเองเป็นทาน เพื่อหวังบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณจนกระทั่งบารมีครบถ้วนหมด30ทัศคนในโลกนี้นะัมีมากมายที่กล้าสละวัตถุสิ่งของเป็นทานหรือสละเลือดเนื้อแต่การให้ชีวิตเป็นทานนะ่ะเป็นสิ่งที่ทำได้ยากอย่างยิ่งส่วนพระบรมโพธิสัตว ท่านกล้าที่จะให้ชีวิตของท่าน,นเป็นทานโดยไม่มีความหวานกลัวต่อมรณภัยแม้เพียงนิดเดียวบารมีของท่านจริงครบหมดทั้งขั้นธรรมดาขั้นอุปบาร,รมีและปรมัาบาร,รมีทั้งทานศีลเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิฐาน เมตตาอุบเบกขาบารมีท่านก็นทุ่มเทเอาชีวิตเป็นเดิมพันทุกอย่างบารมีสามสิบทัศนของท่านจึงเต็มเปี่ยมบริบูรณ์ไม่มีพร่องเลยความกล้าคิดของพระบรมโพธิสัตว์ท่านยิ่งใหญ่เหนือมนุษย์ทั่ว,วไปลูกๆบางคนอาจจะคิดว่า ทำไมสร้างบาร,รมีเนี่ยต้องเอาชีวิตเป็นเดิมพันแสดงว่าสร้างบาร,รมีนําความทุกข์มาให้หรือเพราะสิ่งที่ได้คือความตายไม่เห็นนําความสุขมาให้เลยแต่วิสัยของพระบรมโพธิสัตว์ท่านมองใครไปว่าตนเองได้เวียนตายเวียนเกิดอย่างนี้เนี่ย มนภพนัาชาตินำไปทวนแล้วการตายเป็นเพียงการเปลี่ยนพบภูมิใหม่เปลี่ยนสถานที่สร้างบารมีใหม่ความตายนั้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไรเลยและการจะตายเร็วหรือช้านั้นะก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญสำคัญอยู่ที่ว่าในช่วงเวลาที่มีลมหายใจยอยู่นั้นทุก ลมหายใจเข้าออกเป็นไปเพื่อการสร้างบาร,รมีหรือเปล่าเพราะฉะนั้นการได้โอกาสสร้างบาร,รมีเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่หาได้ยากยิ่งเมื่อโอกาสดีๆมาถึงตัวท่านแล้วท่านจึงไม่พลาดที่จะสร้างบาร,รมีให้มันครบหมดทุกอย่างเพื่อความถึงพร้อมในทุกสิ่งในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า ฉะนั้นการสร้างบารมี30มบทัศนี้เนะี่ยจึงเป็นสเปียงเป็นอุปกรณ์สำคัญเปรียบเสมือนธรรอาวุธอันวิเศษที่จะคอยสนับสนุนให้เรานะ่ก้าวขึ้นสู่ความสูงส่งและความเต็มเปี่ยมของชีวิตคือได้เข้าถึงพระธรรมกายอารหัตหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์อากสร้างบารมีแบบ พระบรมโพธิสัตว์ก็จะได้เป็นประสัมมาสมุทธเจา้าสั่งสอนเหล่าเวนนยยสัตว์ผู้มีทุลีกิเลสในใจเบาบางให้หลุดพ้นจากทุกข์ตามพระองค์ไปด้วยซึ่งแต่ละพระองค์ก็ทรงทำได้ตามกำลังบารมีที่สั่งสมเอาไว้บางพระองค์สร้างบารมีเป็นพระสัมมาสมุทธเจา้า ชนิดปัญญาธิกะสร้างมายี่สิประสงค์ไขก็ขนเอาสรรพสัตว์ขานิพพานไปได้จำนวนหนึ่งหากสร้างบาร,รมีประเภทสัทธ,ธาธิกะสี่สิประสงค์ไขก็สามารถเทศโปรดและขนเอาหมู่สัตว์ไปสู่นิพพานตามพระองค์ได้เพิ่มมากขึ้น ส่วนพระโพธิสัตว์ที่สร้างบารมีนานถึง80อสงไขยเป็นนักสร้างบารมีประเภทวิริยาธิกะมีบารมีธรรมมากเมื่อเสด็จอุบัติขึ้นก็ทรงมีรัศมีกายที่สว่างสวยัยเหมือนพระสุม,มังคราพุทธเจ้าผู้มีรัศมีกายสว่างทั่วหมื่นโลกธาตุ บทบางรัศมีของดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และดวงดาวมนุษย์ไม่ต้องอาศัยแสงจากดวงดาวเหล่านั้นแต่เป็นอยู่ได้ด้วยพระรัศมีที่สว่างสวยออกจากพระวรกายของพระองค์เวลาโปรดสัตว์แต่ละครั้งก็มีสรรพสัตว์บรรลุธรรมกันมากมายนับไปท่วอีกทั้งพระชนมายุก็ยืนนาน ถึง80ดหมื่นปีแต่ถึงกระน,น,นั้นก็ยังรื้อสัตว์ขนสัตว์ไปได้ไม่หมดยังขนไปได้เพียงส่วนหนึ่งเรื่องการสร้างบาร,รมีเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งยังต้องศึกษากันอีกมากแต่ว่าวันนี้หลวงพ่อจะขอกล่าวพอสังเขตก่อนนะจ๊ะว่าพระบ,บรมโพธิสัตว์ ที่กำลังสร้างบาร,รมีเพื่อมรื้อสัตว์ขนสัตว์ยังมีอีกมากขนไปมากหรือน้อยก็แล้วแต่กำลังบาร,รมีแต่ถ้าจะขนทีเดียวให้หมดเลยเนะี่ยก็ต้องอาศัยบาร,รมีมากๆทีเดียวซึ่งถ้าบาร,รมีทำเต็มเปี่ยมถึงที่สุดก็เป็นไปได้ถ้าทำถูกหลักวิชาของการสร้างบาร,รมี มุ่งไปให,ให้ถึงที่สุดแห่งธรรมทุ่มเทชีวิตจ,จิตใจสร้างบารมีชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันโดยไม่ประมาทสักวันหนึ่งความปรารถนานั้นก็เป็นจริงสรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะหลุดพ้นเข้าสู่อายตนาดิพานกันทั่วนหนะ้าในที่สุดนี้เนะี่ยหลวงพ่อขอมหนวยพร ให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนาให้เป็นยอดนักสร้างบร,รมีผู้มีจิตใจสูงส่งมีหัวใจของพระบรมโพธิสัตผู้ไม่เคยท้อถอยในการสร้างบร,รมีให้มีมหาสมบัติจกักรพรรด ตักไม่พร้องบังเกิดขึ้นเอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้นให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกายมีดวงปัญญาสว่างสวัยให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันจงทุกท่านเธอน